ฉีดพ่นเลยค่ะ เพลี้ยหนอนนะคะ ฉีดที่โคนต้นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมากำจัดเพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะคะ ที่มาจับที่ใบพืชผักของเรานะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ ใบหยิกใบงอ แล้วก็ไม่แตกยอดด้วยนะคะ เพราะใบเขาหยิกเนาะ จะออกดอกก็ออกไม่ได้ค่ะ เพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อนเนี่ยค่ะ เราจะดูใต้ใบเขาแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวเล็กๆนะคะ บางทีเรามองด้วยตาเปล่าก็มองไม่เห็นหรอกค่ะ ถ้าเกิดต้นพริกต้นมะเขือของเรานะคะ มีมดไต่ขึ้นเนี่ยค่ะ เราให้สังเกตดูได้เลยนะคะ เขาจะเป็นเพลี้ยอ่อนค่ะ เพลี้ยแป้ง วันนี้เราก็จะมากำจัดเพลี้ยนะคะ ของที่เราหาได้ง่ายๆจากในครัวนะคะ เราก็จะไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เราก็จะใช้หัวหอมและกระเทียมนะคะ ใช้2อย่างเลยค่ะ ส่วนหัวหอมนะคะยายปังก็จะใช้ 2-3 หัวกระเทียมนะคะ กลีบเล็กกลีบใหญ่นะคะ ก็จะใส่สัก 3-4 กลีบก็ได้ค่ะ เราก็จะมาตำกระเทียมและหัวหอมของเราก่อน ในกระเทียมและหัวหอมนะคะ ก็จะมีกลิ่นฉุนเนาะ แมลงก็จะไม่ค่อยชอบค่ะ แล้วก็มีรสเผ็ดร้อน เราก็เทน้ำสะอาดใส่ลงไปครึ่งแก้วนะคะ ล้างครกไปด้วยเลยค่ะ เราก็หาภาชนะใส่กระเทียมหัวหอมของเรานะคะ กับน้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะยายปังก็จะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ เอาใส่ลงไป 4 ช้อนโต๊ะ เราจะแช่ไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วเราจะมากรองเอาแต่น้ำ หลังจากนั้นนะคะยายปังก็จะมากรองเอาแต่น้ำ ถ้าเกิดเราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เราทำแบบเร่งด่วนค่ะ เราไม่ต้องหมัก เราก็ได้น้ำกระเทียมหัวหอมของเราแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำไปฉีดพ่นค่ะ 1 ลิตรนะคะ ส่วนน้ำกระเทียมหัวหอมนะคะ ก็ประมาณครึ่งแก้วหรือ100 มล.เนาะ เราใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะยายปังก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะคะ เป็นสารจับใบค่ะ เราก็จะเอาใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ก่อนที่เราจะไปฉีดพ่นนะคะ เราก็มาเขย่าให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันให้ดี ฉีดพ่นได้กับพืชผักทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้ประดับใช้ฉีดพ่นได้หมดเลยค่ะ ส่วนกระเทียมหัวหอมนะคะ ที่เรากรองน้ำแล้วนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เราเอาไปนี่นะคะ เอาโรยไปเลยค่ะ นี่เป็นต้นพริกนะคะ ใช้โรย พวกมดนะคะที่นำเพลี้ยขึ้นไปนะคะ เราโรยตามโคนเลย ฉีดพ่นเลยค่ะ เพลี้ยหนอนนะคะ ฉีดที่โคนต้นด้วยนะคะ ใต้ใบเขาด้วยค่ะ เราจะฉีดพ่นนะคะ อาทิตย์ละ 2 ครั้งก็ได้ค่ะ หรือ 3 ครั้งถ้าเกิดเรามีเวลาเนาะ ป้องกันพวกแมลงหนอนเพลี้ย เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะคะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลย ฉีดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ฉีดที่โคนต้นด้วยค่ะ นี่ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ก็มีหอมกระเทียมนะคะ ที่หาได้ง่ายๆจากในครัวเนาะ ก็จะมีน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำยาล้างจานแค่นั้นเองนะคะ ทำให้เพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนที่มาจับที่ใบของเราเนี่ยค่ะ จะหลุดร่วงหายไปนะคะ ลองทำใช้ดูนะคะ ทำให้พริกของเราติดดอกติดผลได้ดีด้วยนะคะ ลองทำดูลองบำรุงดูค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ